สวัสดีครับ ในฐานะคนที่เป็นผู้นำทีมเคยเจอปัญหานี้ไหมครับ เวลาที่เราใช้สไตล์การบริหารแบบเดียวกับทุกคน แต่ปรากฏว่ามันไม่ได้ผล วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่อง Situational Leadership หรือภาวะผู้นำตามสถานการณ์ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ที่จะมาช่วยแก้ปัญหานี้กันครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะทำไมวิธีการบริหารแบบเดียวกันเนี่ย ใช้กับทีมงานคนหนึ่งโอ้โห work มากเลย แต่พอเอาไปใช้กับอีกคนหนึ่งกลับล้มเหลวโดยสิ้นเชิงเลย นี่แหละครับคือโจทย์สุดคลาสสิกของคนเป็นผู้นำทุกคนเลย ความท้าทายของการพยายามใช้ไม้บรรทัดอันเดียว วัดคนทั้งทีม ซึ่งคำตอบของเรื่องนี้มันไม่ใช่การไปตามหาสไตล์การนำที่ดีที่สุดแค่สไตล์เดียวหรอกครับ แต่คือการที่เราต้องมีเครื่องมือวินิจฉัยทีมที่คมพอ เพื่อให้เราสามารถอ่านความพร้อมของทีมงานแต่ละคนได้แบบแม่นยำ เหมือนกับว่าเรามีแผนที่นำทางอยู่ในมือนั่นเองครับ ทีนี้มาดูหัวใจของโมเดลนี้กันเลยครับ ภาพนี้สรุปกรอบการทำงานทั้งหมดไว้ได้ดีมากๆเลย จริงๆ แล้วมันเรียบง่ายมากเลยครับ มันคือตารางที่มีแค่ 2 แกนเท่านั้นเอง แกนแนวนอนคือพฤติกรรมที่มุ่งเน้นเรื่องงานหรือ directive behavior พูดง่ายๆก็คือเราเข้าไปสั่งการบอกทิศทางมากน้อยแค่ไหน ส่วนแกนตั้งก็คือพฤติกรรมที่มุ่งเน้นความสัมพันธ์ หรือ Supportive behavior หรือก็คือเราให้การสนับสนุนทางใจมากน้อยแค่ไหนนั่นเองครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปเลือกสไตล์การนำที่ถูกต้องเนี่ย สิ่งแรกสุดเลยที่เราต้องทำก็คือการวินิจฉัยครับ ซึ่งวินิจฉัยแค่ 2 อย่างเองครับ คือความเก่งหรือ skill ของเขา ทักษะความสามารถในงาน และ 2 คือใจสู้หรือ will ของเขา ซึ่งก็คือความมุ่งมั่น ความมั่นใจ และแรงจูงใจทั้งหมดนั่นแหละครับ เอาละครับ พอเรามีแกนในการวินิจฉัยแล้ว ทีเนี้ยเรามาเจาะลึกกันเลยว่า สไตล์การนำทั้ง 4 แบบเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วจะเอาไปใช้กับคนแบบไหน เริ่มจากคนกลุ่มแรกเลยนะครับ กลุ่ม R1 หรือที่เราอาจจะเรียกว่า The Struggler กลุ่มนี้คือกลุ่มที่ไม่เก่งและไม่มีใจสู้ครับ คือยังขาดทั้งทักษะที่จำเป็น และก็ยังขาดแรงจูงใจหรือความมั่นใจที่จะเรียนรู้ เหมือนคนที่กำลังหลงทางอยู่จริง ๆ ไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนดี สำหรับคนกลุ่มนี้ไม่มีทางเลือกอื่นเลยครับ เราต้องใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า S1 Directing หรือการกำกับ พูดง่ายๆก็คือ สั่งงานแบบชัดๆ ไปเลย เน้นการสั่งการสูง แต่ให้การสนับสนุนทางใจต่ำ บทบาทเราตอนนี้ก็เหมือนกัปตันเรือเลยครับ ต้องชี้ทางแบบเป๊ะๆ ไม่มีกัก แล้วเราจะกำกับยังไงให้ได้ผล นี่เลยครับ มันคือวงจรการสอนแบบเข้มข้นเลย เริ่มจาก teaching คือสอนหลักการให้เขาเข้าใจก่อน จากนั้น showing ทำให้ดูเป็นตัวอย่างไปเลยครับ และสุดท้ายคือ telling บอกไปเลยทีละขั้นตอนว่าต้องทำอะไรบ้าง ทำวนไปแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเรากำกับแล้วมันยังไม่ได้ผลล่ะ จุดนี้สำคัญมากเลยนะ เพราะเป็นจุดที่ผู้นำหลายคนพลาดครับ คือถ้าเราสั่งแล้วเขายังทำไม่ได้ อย่าเพิ่งรีบสรุปว่าเขาไม่ยอมทำนะครับ ให้ตั้งธงไว้ก่อนเลยว่า เขาทำไม่เป็นจริง ๆ ทางแก้ที่ถูกต้องคืออะไร ไม่ใช่การไปหงุดหงิดใส่เขานะครับ แต่คือการกลับไปที่basic เลยกำหนดงานให้ชัดขึ้นอีก ซอยงานให้เล็กลงไปอีก แล้วก็สอนให้เข้มข้นขึ้นไปอีกครับ ย้ำนะครับว่าต้องสอนไม่ใช่ไปปลอบ โอเค มาต่อกันที่กลุ่มที่ 2 นะครับ กลุ่ม R2 หรือ The Eager Learner กลุ่มนี้จะตรงข้ามกับกลุ่มแรกเลยในเรื่องของใจ คือเป็นกลุ่มไม่เก่งแต่มีใจสู้ ใจมาเต็มร้อย ไฟลุกโชนเลย แต่ว่าฝีมือยังต้องพัฒนาอีกเยอะครับ สำหรับคนที่มีใจแต่ยังขาดทักษะแบบนี้เนี่ย เราต้องใช้กลยุทธ์ S2 Coaching หรือการสอนงานครับ ซึ่งการผสมผสานนะครับ สังเกตดีๆ คือเรายังต้องสั่งงานเยอะเหมือนเดิม แต่ที่เพิ่มขึ้นมาแบบเต็มๆเลยก็คือการให้กำลังใจครับ ต้องทำทั้งสองอย่างในระดับสูงเลย ทีนี้การเป็นโค้ชมันต่างจากการเป็นผู้สั่งยังไง มันลึกซึ้งกว่าเยอะเลยครับ เราไม่ได้แค่บอกว่าทำอันนี้สิ แต่เราต้องอธิบายด้วยว่าทำไมเราถึงทำแบบนี้ พอเขาเริ่มออกนอกลู่นอกทาง เราก็ต้องคอยดึงกลับมา ที่สำคัญมากๆ คือ พอเขาทำอะไรสำเร็จ แม้จะเล็กๆ น้อยๆ เราต้องชมครับ เพื่อสร้างความมั่นใจให้เขา และคอยเติมไฟให้ตลอด อย่าให้ใจที่สู้มาแต่แรก มันฝ่อไปซะก่อน เอาละครับ มาถึงกลุ่มที่ 3 กลุ่มนี้อาจจะรับมือยากหน่อยนะครับ R3 หรือ The Reluctant Expert แปลตรงๆก็คือผู้เชี่ยวชาญที่ไม่ค่อยเต็มใจ คือเป็นคนประเภทเก่งแต่ไม่มีใจ คนกลุ่มนี้ฝีมือดีมากนะ แต่เหมือนไฟมันมอดไปแล้ว อาจจะเบื่อหมดใจหรือว่า burnout ไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นวิธีรับมือคนกลุ่มนี้ต้องพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ เราต้องเปลี่ยนมาใช้ S3 Supporting หรือการสนับสนุน สังเกตนะครับว่าเราลดการสั่งงานลงฮวบเลย แล้วไปเพิ่มการสนับสนุนทางใจแบบสุดๆ keyword คือ หยุดสั่ง แล้วเริ่มฟังครับ แล้วเราจะสนับสนุนยังไงล่ะ ไม่ใช่การเข้าไปโอนะครับ แต่คือการใช้คำถาม Ask don't tell ใช้คำถามเพื่อช่วยให้เขาเปิดใจว่ากังวลอะไรอยู่ ใช้คำถามเพื่อกระตุ้นให้เขาคิดหาวิธีแก้ปัญหาด้วยตัวเอง เพราะจริงๆ เขาเก่งอยู่แล้ว และใช้คำถามเพื่อหาทางทำงานร่วมกันให้ดีขึ้นครับ และแล้วก็มาถึงคนกลุ่มสุดท้ายครับ กลุ่มที่หัวหน้าทุกคนใฝ่ฝันอยากจะมีในทีม นั่นก็คือ R4 The Star คนกลุ่มนี้คือสุดยอดเลยครับ ทั้งเก่งและใจสู้ สำหรับดาวเด่นของเรากลยุทธ์ก็คือ S4 Delegating หรือการมอบหมายงานให้เลยครับ ปล่อยเขาได้โชว์ฝีมือเต็มที่ แต่มันมีคำว่าแต่ตัวใหญ่ ๆ เลยนะครับ คือต้องเป็นความไว้วางใจอย่างตระหนักรู้ หมายความว่าไง หมายความว่าเราต้องไม่ตกไปในกับดัก 2 อย่างนี้ครับ 1. คืออย่าไปจู้จี้จุกจิก หรือ micromanage เขาเด็ดขาด 2. คือในทางกลับกันก็อย่าละเลยเขาไปเลยนะครับ แบบว่าปล่อยเกาะไปเลย เรายังต้องคอยดูอยู่ห่างๆ คอยให้กำลังใจ คอยยอมรับในผลงานของเขา ไม่อย่างนั้นเขาจะรู้สึกเหมือนเป็นอากาศธาตุได้ โอเคครับ ตอนนี้เราเห็นภาพรวมของคนทั้ง 4 แบบ และสไตล์การนำทั้ง 4 สไตล์แล้ว เราลองมาสรุปเพื่อดึงเอากุญแจสำคัญของเรื่องนี้ออกมากันครับ และนี่ก็คือcheat sheet หรือโพยสรุปของเรื่องทั้งหมดเลยครับ เป็นภาพที่ทรงพลังมากๆ มันสรุปให้เห็นชัดๆ เลยว่า คนแบบ R1 R2 R3 R4 ต้องการอะไรจากเรา แล้วเราต้องใช้กลยุทธ์แบบไหน S1 S2 S3 หรือ S4 ลองดูสิครับ จาก R1 ที่ต้องการ structure หรือโครงสร้างที่ชัดเจนมาก ๆ ไปจนถึง R4 ที่ต้องการแค่ trust หรือความไว้วางใจจากเราเท่านั้นเอง ดังนั้นบทสรุปของเรื่องนี้ทั้งหมด หัวใจของมันจริง ๆ เลยก็คือ ภาวะผู้นำที่ยอดเยี่ยมเนี่ย มันไม่ใช่การที่เรามีสไตล์การนำที่เจ๋งที่สุดแค่สไตล์เดียวนะครับ แต่มันคือความสามารถของเราในการที่จะปรับที่จะเปลี่ยนสไตล์ของตัวเอง เพื่อให้เข้ากับความต้องการของคนแต่ละคนที่อยู่ตรงหน้าเราต่างหาก นี่แหละครับ คือสุดยอดของยุทธศาสตร์การบริหารคน 4 มิติครับ
ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญกดติดตาม subscribe ช่อง Networkthai ไว้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมตั้งใจทำมาให้ดู สำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย